กูจะไล่ชนไล่แทงมั่วหมดเลยใครไม่คุยกับกูกูแทง นี่ไงมึงไม่ตอบกูใช่ไหม โอเคมาไปกับเมียนั่นน่ะไป เรียกไป2 ล้านใช่ไหมมึงเรียกกูไป2 ล้านใช่ไหมนี่เอาแบบเต็มระบบเลยนะชนเต็มระบบเลยนะแบบเลื้อนๆเลยนะนี่เอาเต็มระบบเลยเอาเต็มระบบเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Bacon Town ทั้งหลายนะครับซึ่งผมนายเบอร์ตันนะครับทำไมกูหน้าแก่วะวันนี้ก็จะมาประกาศข่าวร้ายนะครับผมว่าผมนะครับจะเลิกเล่น FiveM ถาวรนะครับไม่ได้เล่น FiveM แล้วนะครับเล่นไปก็โดนกดขี่นะครับผมโดนเรียกเงินไปเป็นแท็กซี่ไปเป็นคอนเทนต์ก็เหมือนตัวตลกไปให้เขากดขี่นะครับผมก็เลยแบบว่าประกาศเลิกเล่นเลยนะมีผมมี dagger มีเทสลับแต่ผมจะเลิกเล่นนะครับผมไม่เล่นอีกแล้วนะครับ FiveM เบื่อนะครับซึ่งก่อนผมจะไปนะครับผมก็ขอฝากวีรกรรมความเลื้อนไว้นะครับผมกูจะไล่ชนไล่แทงมั่วหมดเลยใครไม่คุยกับกูกูแทง ฮัลโหลครับพี่ครับพี่กาเซียสครับ พี่กาเซียส แดกข้าวอร่อยไหมครับพี่ ไม่ตอบนะอันนี้คือไม่ตอบนะ ไม่ตอบนะ อันนี้คือไม่ตอบนะ ไม่ตอบโอเค ไม่ตอบนะครับ3 ศพนะครับ อีนี่อยู่กาลาดกลางโอเคมา อีนี่อยู่กาลาดกลางมา ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่สาว ไม่ตอบนะครับไม่ตอบนะครับอีก1 ศพโอเค4 ศพแล้วนะครับช่วยกันนับศพให้ผมเลยนะคนดูนะ4แล้วนะ4 ศพละคือผมรุ่นใหญ่ผมไม่โดนแบนผมรุ่นใหญ่ ในแลนด์บัดดี้มีคนไหมรอดตัวไปบัดดี้แม่งเก็บค่าแบบสีสูตรกูอะ300,000อะ ต่ออาทิตย์อะกูไม่จ่ายหรอกกูรุ่นใหญ่แล้วต่อไปนี้กูรุ่นใหญ่แล้วผมไล่เช็คทุกแลนเลยนะผมแบบว่าเป็นเจ้าของแลนทุกแลนนะครับพอดีกิจกรรมชิงแลนเพิ่งเสร็จไปผมเป็นเจ้าของทุกแลนนะผมตีชนะทุกแลนนะครับไปดูพวกผีพนันโตโป๊กปะมีไหมผีพนันโตโป๊กอะไปหาไล่แทงแม่งดิกูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยโป๊กเกอร์เนี่ยมันเล่นกันหาอะไรกันนักหนาวะจังวันนี้นายกก็เอากูไม่ลง รอดตัวไปไม่มีคน เจอคนละกูเจอคนละคนนึงมากิจกรรมด้วยเยี่ยกูฆ่าคนจนแบบเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าคนดูหัวสีทองเป็นฝอยทองอ่ะมาอันนี้เป็นกิจกรรมแข่งรถนะกูเป็นรุ่นใหญ่ผมไม่ให้ใครชนะผมจะเล่นคนเดียวฮัลโหลครับพี่ครับพี่ครับอันนี้รู้ป่ะว่าผมแบบว่าคุมตรงนี้นะไม่ให้ใครเล่นนะผมจะเอาเม็ดแดงคนเดียวนะ พี่รู้เรื่องป่ะ ไม่ตอบนะครับไม่ตอบโอเค ไม่ตอบนะครับ5 ศพแล้วนะ5 ศพแล้วนะผมไม่ให้ใครเล่นผมคุมเมืองเนี่ยผมคุม เจอรถแล้วครับผมเจอรถอีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้นะ ดูดิ ขนาดแบบเขาแบบกลัวผมอะผมขับมาเขายังดิดหนีดิดออกอะดูดิอันนี้แจ้งใบได้นะ คือผมขับมาปุ๊บเขากลัวผมเขาดิดหนีเลยอะขับมาเฮ้ยพี่เบอร์ตันมาแบบดิดออกเกมอะกลัวแบบไม่กล้าสบตาผมอะคือตอนนี้ทั้งเมืองไม่มีใครแบบเอาผมลงอะผมพูดจริงๆเลเบลคนเยอะคนแยะนะ คนเยอะคนแยะทำไมกูจะจอดอย่างนี้ทำไมกูรุ่นใหญ่ ฮัลโหลครับพี่ครับพี่ชายผมขอจอดตรงนี้ได้ปะมีอะไรปะมีอะไรกับผมปะผมอยากจอดอย่างเงี้ยรถพี่เหรอ ทำไมผมอยากจอดตรงนี้มีอะไรปะ ฮะมีอะไรปะ มีอะไรปะไอ้เหี้ยมีอะไรปะ เออเหยียบตีนเออพี่ครับพี่ครับ เขาจะลงมาเอากับกู มึงจะเอากูใช่ไหม โอเค มาไปกับเมียนั่นน่ะไป มึงว่ากูรุ่นใหญ่ปะไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละไหนเลเบลยังมีคนอยู่ไหมวะเหี้ยแม่งกลัวกูกันหมดอ่ะโอ้ยเราหาแบบคนกระทืบ มาพอดีเลยพี่ชายครับพี่ชาย อย่างนี้คือยังไม่ตอบนะครับอย่างนี้คือยังไม่ตอบนะ โอเคไม่คุยกับผมผมแทงหมดเลยนะใครไม่ตอบผมอะเดี๋ยวเราลองไปดูตรงตกปลานะครับว่ามีคนปะมีกูแทงเลยอะ เอ๊ะนึกว่าไม่มีวิสาวซะด้วย สวัสดีครับพี่สาวครับสวัสดีครับ พี่สาวครับ อย่างนี้คือไม่ตอบนะคือเขาไม่ตอบผมนะผมแทงจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผมแทงหมดนะเบอร์ตันรุ่นใหญ่นะครับ โอเคเรียบร้อยหนึ่งศพผมฆ่าไปกี่คนแล้ววะแม่งจำไม่ได้ว่ะกะจะเอาสัก100 ศพอ่ะ เอ้ยเจอคนว่ะเจอคนว่ะเจอคนว่ะ กูเจอคนว่ะ เฮ้ยจอดดิจอดดิจอดดิ มึงจอดดิ เฮ้ย จอดดิจอดดิจอดดิเฮ้ยเฮ้ยกูจะลงทะเล ไอ้ที่นี่มันเบียดกูคืนนะ เฮ้ยจอดดิจอดดิจอดดิเฮ้ยมึงจอดดิ โอ้โห กูนึกว่าชนกระตึกไม่ขยับเลยเฮ้ยมึงจอดดิ จอดดิ เฮ้ยจอดดิเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยมึงขับรถอะไรวะ ฮะ มึงขับรถอะไรมึงขับรถอะไร มึงขับรถอะไรกันฮะ อุ้ยเจอรถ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  เจอสองคันเลยว่ะอุ้ย ได้ มึงชนกูอย่างงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยมันขับรถไล่กันวะเดี๋ยวเขาเอาเคลียร์คันนี้ก่อนนะเดี๋ยวบอลเลอร์เจอกู เดี๋ยวขอเคลียร์คันนี้ก่อน เป็นตำรวจด้วยไงคือประเด็นเป็นตำรวจไงขับรถอย่างนี้คือไม่โอเคนะครับ ฮัลโหลครับได้ยินผมไหมอ่ะ เอาคือเบ้าเลยอ๋อคือว่าจะแอคสาวว่างั้น คือจะแอคสาวโอ้โห ได้ มึงไปไหนมึงไปไหน มึงจะหนีเข้า war zone หรอ นี่เอาแบบเต็มระบบเลยนะชนเต็มระบบเลยนะแบบเลื้อนๆเลยนะเต็มระบบนะเอาแบบเต็มระบบนะ นี่เอาเต็มระบบเลยเอาเต็มระบบเลยนะครับ นี่เหยียบผู้หญิงชนหมาชนคนแก่ชนหมดอ่ะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เฮ้ยมีคนฟาร์มอยู่ด้วยว่ะ เดี๋ยวเขาไปทักนะถ้าไม่คุยกูแทงเลยนะเป็นแก๊งด้วยเนี่ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินผมไหมอะพี่ชาย อันนี้คือกลัวนะยกมือคือกลัวผมนะแก๊งนี้คือกลัวผมนะ นี่ไงมึงไม่ตอบกูใช่ไหม <laughs> กลายเป็นแบบว่าศพเฝ้าเล้าหมูไปเลยมึง เอ้ยเจอกระบะซิ่งว่ะ เจอกระบะซิ่งว่ะเจอกระบะซิ่งว่ะ โอ้โหชนไม่ไปอีกแล้วเฮ้ยเอ้ย พ่อน้องออนี่ โอ้กระบะพันดุจริงๆว่ะอู้ขับดุจริงว่ะ ขับไม่สนลูกใครเลยเว้ย โอ้พ่อน้องออนิวโอ้โหดูมันเหิน มึงดูมันเหินอ๋อตายไหมน่ะ อ้าวเจ้าของกระบะเป็นแบบพี่ซิกเมนด้วยไงแบบแก๊งที่เคยแบบมีแผลกันอะไหนก็ไหนๆละมา ขออนุญาตเลยแล้วกันเด้อพี่เด้อ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ แก๊งนี้ก็เหมือนกันเดตินี่นี่เรียกไป2 ล้านใช่ไหมมึงเรียกกูไป2 ล้านใช่ไหมโอเคกูหาก่อนกูเคยมีคดีกับใครกูแทงหมดอะ เฮ้ย เจอรถผู้เล่นใหม่ว่ะ R32 เอา ฮัลโหลครับขับรถอะไรเนี่ยครับขับรถอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงมึนอะไรเนี่ยมึงรู้ไหมว่ามึงกำลังคุยกับใครอยู่ ไอ้นี่มันติ่มยังวะเอาจะขโมยรถ จะขโมยรถมึงจะขโมยรถกูหรอมึงจะขโมยรถหรอมึงจะขโมยรถหรอนั่นยังไม่เลิกยังไม่เลิก มึงจะขโมยรถกูหรอ ไอ้เหี้ยเหมือนเก๋าอ่ะเหมือนเก่งอ่ะ <laughs> พอแล้วนะครับพอก็คือตอนนี้คือตัวผมมันบั๊กนะครับผมคือเขาได้ยินแค่แบบเสียงผมนะแต่คือเขาไม่เห็นตัวผมนี่ ผมแทงผู้หญิงคนนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนี่คือภาพเขาคือเขาไม่ตายนะเขาไม่เห็นผมด้วยคือไม่มีใครเห็นตัวผมในเว้ยตอนเนี้ยเป็นอะไรไม่รู้นะครับจะโดนแบนไหมวะไอ้เหี้ยทำอย่างนี้น่ะคืออยากแกล้งคนดูเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรไอ้เหี้ยคลิปนี้เอาไปแบบแก๊งแบบกระถินแบบตึมแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยกูโดนกระทืบแน่ๆเลยว่ะตัวผมมันพักเฉยๆนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมใครอยากเล่น Bacon Town นะครับผมก็ผมจะทิ้งลิงก์ประเทศไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมก็ผมอยู่เมืองนี้ได้ประมาณ3 เดือนแล้วมั้งก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม story นายเบอร์ตันมากๆนะครับก็ลองมาหาสอบกันได้นะครับสำหรับ Bacon Town นะครับสอบไม่ยากหรอกนะครับเหมือนจะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุด้วยนะใครจะแบบพึ่งข้อมันจะท้องไหมแต่ถ้าสอบวลิตผ่านก็คือเขาให้วลิตนั่นแหละนะนายกเขาใจดีนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไอ้บอสกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ See ya
ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า